จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกถอยม้ากลับมา ครูพงษ์ส่งเบี้ยมาไล่ม้าครับ คู่ต่อสู้ดึงม้าลงมาจอสอง ครูพงษ์ส่งโคนขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นไม้โยงซ้ายครับผม ครูพงษ์นำเรือมาผูกโคนไว้ กดต่อขุนด้วยครับ คู่ต่อสู้นำเรือมากดต่อขุนนะครับ จังหวะนี้ครูพงษ์มองเห็นว่าม้าผูกเบี้ยตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม จึงบุกคู่ต่อสู้ด้วยการส่งโคนขึ้นมาตรงๆครับ โจมตีม้าโจมตีโคนตัวนี้นะครับผม คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้โคนกิน ครูพงษ์ส่งเบี้ยเข้ามากินไล่ม้า คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้าลงมา ขอหนึ่ง ครูพงษ์ได้หงายไล่ม้าครับ คู่ต่อสู้เดินม้านะครับ ขึ้นไปตานี้นะครับ ครูพงษ์นำเรือมากินเบี้ยฟรี คู่ต่อสู้นำม้าขึ้น จังหวะนี้ครูพงษ์ดึงเบี้ยหงายกลับไปผูกเบี้ยครับ คู่ต่อสู้หลบขุนจากตากดนะครับ ขึ้นไปที่ตาจอสอง ครูพงษ์ส่งเบี้ยขึ้นมา จะได้เดินเม็ดได้นะครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น พอถึงจังหวะนี้ครูพงษ์บุกด้วยการนำม้านะครับ ลงมาบุกไล่เรือนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้านะครับ เข้ามากิน ครูพงษ์นำเรือมากิน โจมตีม้าโจมตีโคนนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ากลับมาผูก ครูพงษ์หลบขุนจากตากดนะครับ ขึ้นมาจอหก คู่ต่อสู้ถอยโคนมาไล่เรือ ครูพงษ์หลบเรือกินเบี้ยริมครับ คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นชอชิงสอง ครูพงษ์ลำเลียงม้าขึ้นมา งอห้า คู่ต่อสู้นำเรือนะครับ มาที่คอหนึ่ง ครูพงษ์หลบเม็ดขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือลงไป ที่คอแปด จังหวะนี้ครูพงษ์นำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้นำเรือรุก ครูพงษ์หลบ ไปตานี้นะครับจับกินเรือคู่ต่อสู้หลบเรือไปที่ยอแปด ครูพงษ์ใช้ม้านะครับ ลงมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาที่ชอชิงหนึ่ง ครูพงษ์นำเรือที่กอสามนะครับ มาที่ชอสามจะนำเรือชอช้างสองมารุกจนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้านะครับ ขึ้นไปกินเบี้ยหงาย ครูพงษ์ใช้เรือรุกชอชิงสาม คู่ต่อสู้ใช้ม้ามาปิด ครูพงษ์ใช้เรือที่ชอช้างสองกินรุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอหนึ่ง ครูพงษ์รุกจนครับผม หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบเกมนี้นะครับผมรับชมไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับจะได้นำไปปรับใช้นำไปทดลองเล่นนะครับผมซึ่งรูปหมากนี้ไม่ค่อยเห็นในวงการหมากรุกเท่าไหร่นะครับลองไปฝึกเล่นดูนะครับครูพงษ์ก็เพิ่งฝึกเล่นเช่นเดียวกันนะครับผม หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube เซียนเหนือเซียนและเพจเรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์ ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ